ทาดา ทาดาอะไรก่อนนะคะ ก็ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 8 กรกฎานะคะ หรือว่า ชาวม.บูรพานะคะ จะเรียกวันนี้ว่า 8 กรกฎนั่นเองนะคะ ก็ ปกติทุกปีเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีโควิดเนาะเราอ่ะจะมีการแบบว่า มีประเพณีอย่างหนึ่งก็คือเป็นการ วิ่งเขาสามมุขนะคะ หรือว่าวิ่ง 8 กรกฎนั่นเอง โดยเราอ่ะ โดยแต่ปีก่อนๆเนาะเราก็จะ วิ่งจากเขาสามมุขอะค่ะทุกคน ไปที่ม.บูรพานะคะ แล้วก็มาปีเราเนี่ยปี 61 ตอนนั้นเนี่ย เขาให้เราอ่ะวิ่งจากที่ม.ไปที่เขาสามมุขแล้วก็วนกลับมาที่ม.อีกทีหนึ่งซึ่งจุดเริ่มต้นอยู่ที่สนามเชา นะคะ ก็ อันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆนะคะของ วันที่ 8 กรกฎนะคะ ประวัติก็คือวันนี้มันเป็นวันที่สถาปนามอหรือว่าแบบวันเกิดของมอนั่นเองนะคะสำหรับแบบน้องๆที่ยังแบบไม่รู้เนาะเพราะว่าแบบช่วงนี้มันโดนโควิด แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ทางมอเนาะก็ประกาศให้เป็นการวิ่งแบบออนไลน์ก็คือ เราเนี่ยสามารถเก็บรอบวิ่งได้อะจากแบบทุกที่เลย จากทุกที่เลยด้วยการแบบว่าเราออกไปวิ่งใช่ไหมแล้วเราก็เก็บรอบแล้วเราก็เปิดแอปพลิเคชันที่แบบสามารถที่จะนับก้าวการวิ่งของเราได้นะคะ โดยปีนี้เขากำหนดไว้ 6.6 กิโล ก็คือ เนี่ยที่เราจะไปวิ่งวันนี้แหละ <laughs> คือแบบมันน่าจะวิ่งเก็บไว้ได้ ตั้งแต่วันก่อนหรือวันอื่นนะคะ แต่ว่าเราขี้เกียจเราไม่ได้ไป เราก็เลยจะไปวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันที่ชายหาดบางแสนนะคะ ก็ ให้ได้ 6.6 กิโลเนาะ สำหรับ 1,500 คนแรกมั้งที่ได้ 6.6 กิโลก่อนนะคะ ก็จะได้ของที่ระลึกนะคะจากมอเนาะเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เราเนาะหลังจากที่เรา ส่งผลวิ่ง ก็คือมันจะเป็นแบบระบบออนไลน์นะทุกคน คือเราก็เข้าไปในเว็บ ของมอที่เขาจะให้เรากรอกเลขบิบแล้วก็ใส่ผลรายงานผลออนไลน์นะคะ แต่ว่าเราต้องมีผลก่อนนะเดี๋ยวเราวันนี้แหละเดี๋ยวเราจะลงไปวิ่งเนาะ ก็จะได้เป็นพวงกุญแจหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตไว้อย่างนี้ตึง แล้วก็จะได้เกียรติบัตรของมอนะคะว่าเราเนี่ยได้วิ่งวันที่8กรกฎานะคะมันก็ดีนะได้เกียรติบัตรด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวเรา รอเพื่อนมารับนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ หาดบางแสนเลยดีกว่านะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราลงไปหาเพื่อนกันเลยนะคะเพราะว่าเพื่อนมาแล้วไป น่าสดมากเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราขึ้นรถเราขอถอดแมสนะทุกคน <laughs> คือเราจะได้แบบว่าเห็นเพื่อนๆของเราทุกคนนะคะเราก็ไม่ต้องตกใจสภาพความสดของหน้านะคะเรามันซึ่งแบบว่าต้องเข้าใจเนาะว่าแบบมันเช้านะคะทุกคน
โทรหากู
โอเคทุกคนค่ะเราก็ เห็นคิวแล้วแต่ว่าคิวยังไม่เห็นรถเราว่ารถเราจอดอยู่ตรงไหน
โทรหามันก่อน
โทรหามันก่อน คือตาบวมมาก อ่ะตัดสายหนึ่ง
เห็นแล้วนี่ไงกำลังวิ่งมา
ไหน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  ต้องเปิดฝั่งนี้ นี่นี่นี่
เอ้ามาขึ้นฝั่งนี้
อ้าวอยู่ฝั่งไหนออกมาขึ้นฝั่งนี้ นี่วิ่งมาแล้ว
อะไรแล้วทำไมต้องมานั่งหน้า
ฮัลโหล
กูจองค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ก็คือ KEWMEZO นะคะสวัสดีทุกคนหรือยัง
สวัสดี สวัสดีของกู
โซนะคะสวัสดีทุกคนหรือยัง
สวัสดี สวัสดีของกูด้วยค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
แต่มันมืดมากเมืองแป๊บนึงอันนี้ก็คือเพื่อนของเรานะคะเดี๋ยวขึ้น IG มาให้ ตึง นะคะอันนี้ก็คือเพื่อนของเรานะคะ
สวัสดีค่ะชีนค่ะ
เสียงหลง
เดี๋ยวนะมึงมืดมากข้างหลังแป๊บนึงก็คือเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนอีกคนนึงนะคะทุกคน
โทรตามก่อน
เซฮายเร็วเซฮาย คนนี้นะคะอิมยองบิวนะคะเดี๋ยวขึ้น IG มาให้ตรงนี้ตึง
เรารีบไปกันดีกว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะไม่ทันนะคะทุกคน
นะคะ ค่ะนี่นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะที่ชายหาดบางแสน เมืองสวยมากตอนนี้ สวยปะ สวยนะคะอันนี้ก็แก๊งของเพื่อนนะคะที่มาร่วมวิ่งกับเรานะคะ
เราจะมาดูกันว่า
ค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะเดินแบบเหยาะๆเดินแบบโง่ๆไปก่อนนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาถามพี่คนนี้นะคะชื่อฟอฟฟี่นะคะ ฟอฟฟี่คะทำไมเราต้องมาแบบว่าวิ่งวันที่8กรกฎาคมค่ะ
เพราะว่าเขามีความเชื่อ
ความเชื่อว่า
ว่า ถ้าเราวิ่งเหยียบ A เราจะได้ A แล้วก็ผ่านทุกวิชาไปได้ด้วยดีแต่ว่าปีนี้เราไม่มี A ให้เหยียบ
<laughs> มันเป็น A ที่แบบว่าจุดสตาร์ทอะแกมันจะ
คำว่าสตาร์ทอะมันคือ S T A
คำว่าสตาร์ทเนาะ STAR ใช่ปะ
S T A R T ชื่อสตาร์ทสะกดยังไงวะ
อุ๊ย <laughs> เยี่ยมมา
S T A R T วะ
ก
เออนั่นแหละตัว
เออ
START ตัว A ตรงคำว่า start อะถ้าเกิด
START
เออคำ R R ตัว
เออนั่นแหละ
A เนาะเออโอเคเราก็จะได้
ตัว A
A เนาะมีความเชื่อกันแบบนี้นะคะ แล้วก็มันก็มีตำนานเนาะว่าแบบ
อะไร
คืนวันที่8เนี่ยคือ
คือวันที่7
คืนวันที่7เนี่ย เราจะแบบเหมือนแบบมีรุ่นพี่เนาะแบบที่เคยแบบสร้างแบบอามอเนี่ยเขาจะกลับมาเยี่ยมเยียนแบบน้องๆที่มอ เพราะฉะนั้นนะคะคนที่อยู่หอในนะคะ ก็จะตอบเรื่องนี้ได้ดีนะคะทำไมคะทำไม
ใช่ ใช่ค่ะ ทำไมวะ
เพราะว่าจะต้องติดป้ายหน้าห้อง
เออติดป้าย ใช่เราจะต้องติดป้ายหน้าห้องของเราว่าห้องเราอะเต็มแล้วทั้งที่ห้องเราอาจจะมี2หรือคนหรือ3คนก็ได้แต่ว่าต้องติดไว้ว่าเต็มแล้วห้ามเข้าอะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นเคสกันการแก้เคส
อ๋อ
ชีวิตไปแล้วปะ
เออใช่ใช่ใช่เป็นตำนานเนาะ
ใช่ปะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าห้องเราไม่เต็มนะคะผู้ชายมาได้นะ
อุ้ย ขายของแล้วหนึ่งนะคะ
ของเราก็ไม่เต็มค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปวิ่งกันดีกว่านะคะเสียเวลากันมามากพอแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ก็คือสวยนะคะช่วงนี้
Welcome to Ren Walker.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินมาที่วิ่งดิฉันก็วิ่งนะอยู่ที่เขาสามมุขแล้วแค่เลย สวยไหมทุกคนเออใครสนใจก็คือมาเที่ยวได้นะคะหลังจากโควิดไม่มีนะอีสัตว์ <laughs> ถ้าตอนนี้ก็คือพักก่อนเนาะอ่ะ สวยมากนะคะเออผู้ร่วมวิ่งของเรานะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว3.3 กิโล นะคะทุกคนก็คือยังอยู่ปกติอยู่นะคะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมวิ่งด้วยนะคะหนึ่งคนตรงนู้นนะคะเทหันมาเร็ว
โอ้ยเนาะ
ไม่ได้ยินนะคะ
ไม่ได้ยินนะคะ
คนนั้นไม่ได้ยินนะคะเออทุกคนยังแบบว่า
เตอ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  forever
เฟรชชี่อยู่เนาะแค่มีแบบว่า เหงื่อเป็นไรก่อน <laughs> มีเหงื่อนิดหน่อยนะ
ไป
คะเออ
Black P is the revolution
นนท์ไปไหนอะ แล้วนนท์ไปไหน
ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะทุกคน
A few moments later.
ค่ะเราก็วิ่งจบแล้วนะคะ วิ่งเสร็จแล้ว 6.67 กิโลนะคะ
6.7เหรอ
กู 6.67 เออแล้วก็มาต่อด้วย โจ๊ก
โจ
นะคะ เออก็มาลากันไปตรงนี้แล้วนะคะทุกคนใครที่แบบว่าดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายนะคะ